สวัสดีครับ มาพบกับผม GameArai
เหลืออีกสิบวินาที
วันนี้จะมาเล่น Yorn นะ เทพ Yorn ครับ แต่ทีมผมเอาวินวอล์กมาสองตัวเลยอ่ะ อืม ทั้งเคนทั้งลิงอ่ะ โอเค เดี๋ยวไปดูในเกมเลยครับ Yorn จะเป็นไง จะโหดหรือเปล่า ชมกันในเกมครับ เอามาครับ ยิงกัน ฮึบ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
โอเค ถือว่าเอาเลิกเอาชัยไปก่อนครับ
เราควรรู้จักเคารพและสำนึกในบุญคุณอยู่เสมอ เวด้าเป็นมากกว่ากองทหารที่แข็งแกร่ง
ไปละมึงก็พันนิดสิ เออ โอ้ย แรงจัง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ความมืดมิดไม่อาจหลบซ่อนจากคันธนูของข้า
อลิสลาด
สอนศักดิ์สิทธิ์
อลิสลาดนกอ่ะ โคตรได้เลย
จงอย่าใส่ใจเสียงตำหนิเย้ยหยัน
ไม่โดนเลย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตีโจมตี เซลิก้า
ขีดผม
Dragon and Slayer have appeared. First blood.
ความปรารถนาอันแรงกล้าคือตัวกระตุ้นให้หัวใจของข้าเต้นต่อไป
โหเวลสี่แล้ว ยังสามอยู่เลยผมอะ เวลตามเฮ้ย มันได้ทั้งนกผมเสียคีปไปตัวหนึ่ง เฮ้ยปาดิปาดิ
เป็นมากกว่ากองทหารที่แข็งแกร่ง
โอ้โห
ระวังดาวตก
เสียดายนกว่ะ เงินก็ตามอยู่เนี่ย อืม เงินตามยับเลยว่ะผมอะ พันสี่เขาพันเจ็ดแล้วอะแครี่เขาอะ เงินนำสามร้อยอะ โอ้โหเย็ดเค
ป้อมเลน
โคตรเนียนเลย
ถูกโจมตี
ชะล่าใจไปหน่อย
พระอาทิตย์ จะส่อง
รวมตัว
อีกครั้ง
เล่นยากนะเกมนี้ ซิลิก้าเงินนำนี่
กฎเกณฑ์
กังติทีผมชิบหายเลยนะ
วาน
An enemy has been defeated.
แตกเลยยังไม่สี่นาทีเลย เกือบแตกอะ
จงอย่าใส่ใจเสียงตำหนิเย้ยหยัน ทุกคนเป็นคนกำหนดชีวิต
ยิงไม่เข้าเลยนะ
An ally has been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
แตกวะ
Your tower has been destroyed.
แตกเถอะ
An ally has been defeated. Enemy double kill.
หยุดเลือดอีก
An enemy has been defeated.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ดันป้อมชิบหายเลย โอ้ น่ารำคาญมากเลย
Your tower has been destroyed.
ระวังดาวตก ความมืดมิดไม่อาจหลบซ่อนจากคันธนูของข้า
An ally has been defeated.
มารอดผม ตาย เล่นยากอยู่เหมือนกันนะ
Your team has destroyed a tower.
เล่นยากนะ
An ally has been defeated.
ผมอะ
An ally has been defeated.
โอ้ยบนอีก
ขอโทษด้วย
โอเค ถอย เติมเลนไหนอะ
เราควรรู้จัก
เองอะเป็นเมดเองต้องเติมเว้ย
และสำนึกในบุญคุณอยู่เสมอ ความปรารถนาอันไร้กล้า
อะไรวะเนี่ย
คือตัวกระตุ้น
An ally has been defeated.
ทำอะไรกันวะ หาละพลาดอะ
An ally has been defeated.
โอ้ยไม่ไหวแล้ว
An ally has been defeated.
ป้อม เลน Dark ของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
จงอย่าใส่ใจเสียงตำหนิเย้ยหยัน
มังกรได้ไหม
ทุกคนเป็นคน
เขาอยู่บนหมดเลยอะ ลิงครับลิงครับพี่ ลิงมังกรได้ไหม เขาอยู่บนนะ เออ ไอ้เหี้ยนี่ก็ยิงนี่จังเลย โอเค มันจะตายตายซะโอ้โหไปทำไมกันน่ะ
An ally has defeated.
โอเคกลับดิ โยกพอแค่โยกแค่โยก
เวด้าเป็นมากกว่ากองทหารที่แข็งแกร่ง
ชึบไม่มีใคร แมปมืดนะ เล่นไม่ได้นะแมปมืด อืมเกือบ โอ้โหเติมเลนให้ใครเติมอ่ะ
Defeated.
วิ่งนำหน้าเขาเลย
An enemy has been defeated.
สวย ป่าไปโดนอีก โอ้ย
Ultimate.
เย็ดแค่
Double kill.
ฟิกไม่ได้ว่ะ ถ้าฟิกได้ไม่ตายหรอก
Enemy ultimate.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ห้าต่อสิบสี่ว่ะแย่จัดเลยว่ะทีม ทีมผมมาเล่นไม่กันไม่ดีเลยรวมถึงผมเนี่ยนะ ผมต้องรอเลทนะ ผมถึงจะโหดนะ แต่ผมตายเยอะไปหน่อยว่ะ
ความมืดมิดไม่อาจหลบซ่อนจากคันธนูของข้า
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
โอ้
Enemy ultimate.
โอ เค
Shut down.
โยน โยนจอยเลยเมื่อกี้
Enemy double kill.
ไม่หนีแล้วมอบ
จะส่องแสงยังข้าอีกครั้ง
ดูอลิสดิสับโคตรดีเลยว่ะ
Enemy ultimate. Shut down.
จุกจิกนะอลิสเนี่ย ทีเดียวเออลิง
Kill.
ไม่อยากจะเชื่อ
ลิงมาว่ะ เก็บสามว่ะลิงอ่ะ สามหรือสองน่าจะสอง
กฎเกณฑ์อยู่เหนือความวุ่นวาย
Holy Dragon has been defeated.
ออบเจกต์เสียหมดเลยนะไม่ได้เลย ทั้งดาร์กทั้งมังกรเลย
เราควรรู้จักเคารพและสำนึกในบุญคุณอยู่เสมอ
ตายแน่เลยมาหลอด เหมือนผมมีโลมแล้วนะพอมาหลอดมันล้มไม่ครับ ซับผมไม่ได้หรอก
เวด้าเป็นมากกว่ากองทหารที่แข็งแกร่ง
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
สวยตันสวย
Defeated an enemy.
ก่อนตายป่าสักที สวย
You have defeated an enemy. Your team has destroyed a tower.
สวยว่ะ ลิงดันป้อมอีก แจ๋วแจ๋วแต่ผมเริ่มแรงแล้วนะ
Your team has destroyed a tower.
อืม ผมเริ่มแรงแล้วครับ
สอนศักดิ์สิทธิ์ ความปรารถนาอันไร้ค่า
ดับแดงแม่งเลย
คือตัวกระตุ้นให้หัวใจของข้าเต้นต่อไป
เพราะหนาก็มีตัวเดียว โหเวลาตันโคตรสวยนะช็อตนึงเกือบโดนแล้วผมอะ
ความมืดมิด ไม่อาจหลบซ่อนจากคันธนูของข้า
ขอแดงได้ไหมวะ
Your team has destroyed a tower.
เลทแล้วนะ เลทเกมแล้วเพื่อน เอ้าทำไมไปคนเดียวอะ ตายดิอย่างนั้นอะ
Has been defeated.
โอ้โห โดดเข้าไปเฉยเลยเพื่อนก็ถอยหมด
จงอย่าใส่ใจเสียงตำหนิเย้ยหยัน ทุกคนเป็นคนกำหนดชีวิตตนเอง
ระวัง Dark Slayer ให้ที
มาหลอดไม่อยู่ด้วยวะ
รวมตัว ระวังพุ่มไม้ด้วย
ฟิกไม่มีนะผมอะ
เราควรรู้จักเคารพและสำนึกในบุญคุณอยู่เสมอ
โอ้โหดูยิงเลย
ถอย
Your team has destroyed a tower.
โอเค ได้ปั๊มมา
เวด้าเป็นมากกว่ากองทหารที่แข็งแกร่ง
มังกรไหม เออ
โจมตี Abyssal Dragon
คิดเหมือนกันเลย บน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  เวล่า
Holy Dragon has been defeated.
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
จงอย่าใส่ใจเสียงตำหนิเย้ยหยัน
มันมีฟ้าแล้วเอาฟ้ามา
ตนเอง
ผมไม่มีตัวช่วยสับนะ ไม่มีคนคอยกันมา
เวด้าเป็นมากกว่ากองทหารที่แข็งแกร่ง
ใจเย็นนะเว้ย ลิงโห
Enemy ultimate.
ร้อย เสียฟิกว่ะ
Infinite Slayer has appeared. Prepare for the final battle.
อือหือป้อม
Your tower has been destroyed.
ฝากดูแลป้อมด้วย
ในบุญคุณอยู่เสมอ
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
อืม
An ally has been defeated.
โอ้ยโอ้โหตายไปเลย
Ultimate. Shut down.
โอ้โหเวลาคนเดียวเอง เดี๋ยวจะขาดรองเท้าออกดูดเลือดด้วยว่ะ
ป้อมในของเราถูกโจมตี
สวย
Shut down.
รถถังรถถังโอ้โหไม่มี
Your tower has been destroyed.
ใครตีรถถังเลย แตกฟรีนะ
Double kill.
โอ้โหไม่มีใครเคลียร์รถถังวะ
เคลียร์ creep เลน Dark ที
ต้องไปเอา dark เลยด้วย
ระวัง Dark Slayer ให้ที
Your tower has been destroyed.
เคลียร์ creep เลนมังกรที รวมตัวกำลังไป
ผมก็เล่นยากนะไม่มี roam
รวมตัว รวมตัว
กฎเกณฑ์อยู่เหนือความวุ่นวาย
โอเค ถอยบ้างนะบาลอดนะโดดใส่อย่างเดียวนะ ถอยเป็นไหมนี่บาลอด
Ultimate.
เออ
You have defeated an enemy.
มาวะ
An ally has been defeated.
อุ้ยอุ้ย
Double kill.
เออ สวย อืม เออดูดเลือดมาวะขายดูดเลือดเลยด้วย
Onslaught.
สวย
Your team has destroyed a tower.
เออ
Your team has destroyed a tower.
สวยว่ะโอเคครับชนะได้ หลังผมยิงโคตรแรงเลย พอมีดาบแดงนะ ลูดหายอะ โอเคก็ยังโอเคอยู่ผมอะ จับย้อนไม่โหดแล้ว แต่ตายเยอะไปหน่อยนะย้อนผมอะ ไม่ค่อยมีซับครับ ตายเยอะนิดนึง อืม เอ็ม วี พี ว่ะ แล้วทำ damage เยอะๆเลยอะ damage ผมเยอะจัดอะ รูดเยอะอยู่นะ คาไปเจ็ดว่ะ อุ้ยคำความเสียหายเยอะสุด ค่าเจ็ดค่าเยอะสุดอะดิ ลิงค่าหก ผมค่าเจ็ด โอเคโอ้ยทีมเขาค่าแปดดีกว่าเมดเขา โอเคครับ ค่าเจ็ดตายสี่ assist ห้านะทำ damage เยอะสุด ไอเทมโมมานี้ครับ ขายรองเท้าออก ดาบแดงเลย เพราะตัวหนามีแค่ตัวเดียวเอง มีแค่มอทอสอะ อุ้ย damage แสนสี่อะ เวลาแสนหนึ่งเยอะอยู่นะเวลา โอเคครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ